ตลอดระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมา AI ได้เล่นหมากรุกเก่งขึ้นเยอะมากๆ จนณปัจจุบันไม่มีมนุษย์คนไหนในโลกสามารถสู้กับ AI ได้แล้ว และ AI ที่เก่งที่สุดก็คือ Stockfish แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปในปี 2017 ทีม DeepMind ของ Google ได้คิดค้น AlphaZero ขึ้นมา โดยการให้ AI ตัวนี้เรียนรู้เพียงแค่กฎของหมากรุก แล้วก็ให้ไปเรียนรู้ที่เหลือเอาเอง ในระยะเวลาแค่ 4 ชั่วโมง วันนี้เราจะมาดูเกมเกมนั้นกัน แล้วก็จะมาดูกันว่าเครื่องจักรที่ถูกโค้ดโดยมนุษย์อย่าง Stockfish จะสามารถสู้กับ AI ที่เรียนรู้ด้วยตัวเองแบบหมดเลยอย่าง AlphaZero ได้หรือเปล่า แล้ว story นี้ก็น่าสนใจมากๆ วันนี้เราก็จะมาดูเกมกัน แล้วก็ walk through พวก story ที่เกิดขึ้น ยังไงไปดูเกมกันเลยดีกว่าครับ AlphaZero เริ่มต้นด้วยเบี้ยหน้า queen Stockfish ทิ่มเบี้ยเพื่อรอเชิงก่อน แล้วปกติขาวอาจจะทิ่มเบี้ย Queen's Gambit หรือขึ้นม้าอะไรแบบนี้ถ้าเป็นมนุษย์ เพราะว่ามันจะเป็นทรงหน้า queen ทั่วๆไป แต่ AlphaZero ยึดกลางกระดานเลย จับหมากนี้เข้าสู่ French Defense Stockfish ก็เดินเข้าทฤษฎีปกติ แล้วตอนนี้นี่ก็เป็นหมากที่ยังเห็นกันได้ในเกมทั่วๆไป ไอเดียของดำก็อาจจะเดินม้าขึ้นมาเพื่อยึดตำแหน่งกลางกระดาน แต่ AlphaZero ไม่สนใจขึ้นม้าไปเลย พอ Stockfish กินเข้ามา ปกติถ้าเป็นมนุษย์เนี่ยยังไงก็จะม้ากิน แต่ AlphaZero โดดม้าอีกตัวนึงขึ้นไปก่อน เพื่อที่จะเอาม้าตัวนั้นกลับมากิน Stockfish พยายามทำพิษโดยการเอาบิชอปตอนนี้มาเช็ค king โอ้แต่ AlphaZero แลกบิชอปเลย Stockfish ไม่ยอมกินด้วยนะ เพราะว่าถ้ากินเข้ามาเนี่ย เบี้ยตรงกลางกระดานจะเป็นจุดอ่อนเกินไป ตอนนี้ AlphaZero ทิมเบี้ยไล่บิชอป Stockfish ก่อน โอ้แล้วตานี้ค่อยเอาม้ากินเบี้ย ตอนนี้ถือว่าทั้งคู่กำลังแลกตัวกันกลางกระดาน เกมนี้มันก็น่าจะเป็นเกมที่ perfect เพราะปกติตอนที่เครื่องจักรแข่งกันในหมากรุก เกมจะ perfect มากๆ แล้วการแพ้ชนะกันแทบเป็นไปไม่ได้ ยกเว้นมีเครื่องจักรตัวหนึ่งที่เก่งกว่าชัดเจน ตอนนี้ Stockfish งัดเบี้ยขึ้นมา มาถามเบี้ย AlphaZero ว่าจะไปไหน AlphaZero ปักขึ้นไปเลย อันนี้ก็เป็นการยึดพื้นที่ แล้วก็เอาเบี้ยกินกลับ ตอนนี้กลางกระดานของ AlphaZero ถือว่าแข็งแกร่งมาก แล้วตัว Stockfish ออกยากกว่า Stockfish เดินม้าขึ้นมาพยายามมาป่วน AlphaZero ยึดตำแหน่งไปเลย แล้วตอนนี้ม้า Stockfish ก็ถือว่าป่วนๆนิดนึง แต่ว่าบิชอปคู่ของ AlphaZero คือดีมาก แล้ว AlphaZero ก็เข้าใจด้วยว่าให้ Stockfish เอาม้ากินบิชอปได้ในสถานการณ์นี้ เพราะบิชอปสีดำของเขาเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเยอะเท่าไหร่ Stockfish กินเข้ามาจริงๆแล้ว oh my god AlphaZero เอา king กินเข้ามาเลยก็ต้องมาดูกันว่าแผนนี้จะเป็นยังไง เอา king มาใช้บุกก่อน Stockfish เดินบิชอปขึ้นมาก่อน แล้ว AlphaZero เดิน king ไปอยู่ตรงกลางกระดานเลย เพราะว่าจากการเรียนรู้เรื่องหมากรุกโดยการเล่นกับตัวเองเป็นล้านล้านเกมเนี่ย AlphaZero เข้าใจว่าในสถานการณ์แบบนี้ตำแหน่งที่ดีที่สุดสำหรับ king คือการเอา king ไว้ตรงกลางเลย เพราะว่าตรงกลางปลอดภัยที่สุด Stockfish ทิมเบี้ยมาก่อน แล้ว AlphaZero ชาร์จเข้าไปเลย ทิมเบี้ย G4 ตัวนี้ขึ้นไปเตรียมโจมตี Stockfish ทิมเบี้ยมาแลกเพื่อเปิดเรือออก แล้วปกติมนุษย์ก็จะทิมเบี้ยผูกเพื่อรักษาเบี้ยคู่ โอ้แต่ Alpha Zero พยายามเอา queen เข้าไปเลย กะว่าถ้าเกิดโดนกินเบี้ยเข้ามาจะ queen กินกลับ Stockfish กินเข้ามาจริงๆ แล้วตอนนี้ queen Alpha Zero กำลังไปป่วนตัวหมาก Stockfish หมดเลย Stockfish ถอยบิชอปกลับมาเพื่อผูกเบี้ย โอ้โห Alpha ชาร์จเข้าไปต่อ อันนี้เป็นหมากรุกที่น่าสนใจมาก แล้วสมมุติถ้าเราดูทรงแบบเนี้ยแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดจากเกมมนุษย์เลยเนาะที่ว่าตัวดำจะ passive ขนาดนี้แบบไม่ค่อยได้ออกเท่าไหร่ แล้ว king ขาวโดยปกติแทบจะไม่มีทางมาอยู่ตรงนี้ได้เลย Stockfish เอา queen ขึ้นมา อาจจะพยายามมาป่วนพวกเบี้ยพวกนี้หรือเปล่า Alpha Zero เดินเรือมาดักก่อน แล้วถ้าสังเกตดีๆเนี่ยAI ใน chess.com นะครับ อันนี้เป็นอันที่พี่หมูใช้อยู่ ก็บอกว่าตำแหน่งทั้งคู่ก็ยังสูสีกันอยู่แต่ขาวดีกว่านิดนึง ซึ่งในเกมนี้ยังไม่มีฝ่ายไหนเล่นอะไรที่ผิดพลาดเลย คือยังเป็นเกมที่ perfect อยู่ตอนนี้ Stockfish ทิมเบี้ยขึ้นมาก่อน แล้ว Alpha Zero เตรียมซ้อนเรือ ตอนนี้คิงดำอาจจะพยายามมาช่วยเพื่อแลกตัว แต่ว่าโอ้ขาวไม่สนใจเอาเรือเข้าไป ให้มีประสิทธิภาพก่อน ตอนนี้ Stockfish พยายามรอจังหวะ เพราะว่าตัวดำทำอะไรไม่ได้แล้ว สิ่งที่น่าตกใจคือตัวหมากยังเหลือเยอะขนาดนี้ แต่ว่าดำแค่ไม่มีไอเดียอะไรให้เล่น หลังจากที่ทั้งคู่แลกเรือกัน Stockfish หมากติดมากนะครับ แล้ว Alpha Zero เพิ่งเอาเรือตอนนี้กำลังไปจี้เบี้ย Stockfish เห็นว่าไม่มีทางป้องกันเรือได้ เขาเลยเอาบิชอปไปโจมตีเรือแทน เรือหมากฝ่ายขาวค่อนข้างติด Alpha Zero ถอยเรือมาก่อนยังไม่รีบ แล้ว Stockfish ก็เดิน king เพื่อรอเชิง โอ้ตอนนี้เป็นการพยายาม เอาตัวหมากเข้าไปโจมตีของ Alpha Zero Stockfish อาจจะคำนวณว่าเล่นได้ พยายามเอาบิชอปมาโจม Alpha Zero เส้นบิชอปไปเลย เพราะตอนนี้มี tactic นะครับ สมมุติว่าเบี้ยกินกลับเนี่ย queen จะสามารถกินเบี้ยแล้วก็โจมตีได้ไม่นานก็จะ checkmate แต่ Stockfish เห็นอยู่แล้วเลยกินสวน แต่แผน Alpha Zero ลึกกว่านั้นอีก ไม่ใช่ว่าตอนนี้พลาดนะ คือถ้าเราดูโดยตาเนื้อเนี่ย เราจะเห็นว่าหมากฝ่ายดำมีบิชอปเยอะกว่าตัวหนึ่ง แต่ที่แปลกคือทำไมหมากขาวคอมถึงบอกว่าขาวชนะล่ะ โดยที่มีตัวหมากน้อยกว่าถึง 2 คะแนน คือมันลึกมาก มันเป็นเพราะว่าบิชอปของหมากฝ่ายดำเนี่ย เดินยังไงก็ออกมาไม่ได้ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น อะไรวะเนี่ย โห แล้วตานี้คือการเบรกเบี้ยตาเนี้ย เป็นตาเดียวที่หมากขาวสามารถเดินได้ ที่จะทำให้เขาเป็นต่อแล้ว Alpha Zero เจอจริงๆ ไอเดียคือบังคับเพื่อเอาตัวหมากเข้าไป แล้วหลังจาก queen ตานี้ไม่มีทางที่ดำจะสามารถกินเบี้ยได้ สมมติดำกินเบี้ยเข้ามา Alpha Zero ก็จะเช็คแบบนี้เลยเนาะ สมมติ king ลงไปก็จะโดน checkmate ถ้า king ลงก็จะโดน queen มา checkmate ตานี้ทำให้ queen ปิดได้ตาเดียว แล้วก็จะเสียเรือไป อะไรประมาณนี้โคตรสวย พอ queen มานี่ปุ๊บเนี่ย Stockfish เลยต้องพยายามมา queen มากันแล้ว Alpha Zero เอาเบี้ยปิดไปเลย โอ้โห ไม่รู้ต้องเห็นไกลขนาดไหนตอนนี้ เหมือนเป็นเบี้ยหมากฮอตเลย ไม่รู้ว่าเล่นหมากรุกหรือหมากฮอตอยู่นะ เบี้ยฟันปลามากๆ แล้วก็ติดกันไปหมด ตอนนี้ Alpha Zero ทำจังหวะโดยการใช้ king มาก่อน เป็นการโยกเรือ แล้วโอ้โห ตอนนี้ queen ของขาวกำลังเริ่มกลับมาป่วนแล้ว แต่ว่าดำเห็นหมดเลยกำลังพยายามมาต่อ queen พอถ้าแลก queen กันไปได้เนี่ยอาจจะทำอะไรไม่ได้แล้ว แล้วตอนนี้ Stockfish บังคับแลก queen จริงๆ แต่หลังจากที่ทั้งคู่แลก queen กันเนี่ย Alpha Zero สามารถเอาเรือมาจับจุดอ่อนได้ แล้วเห็นบิชอปที่ผมบอกไหมครับบิชอปถึงตอนนี้ก็ยังออกไม่ได้อยู่ดี เลยทำให้หลังจากที่Stockfish จะทำอะไรก็ตามเนี่ย คือหมากดำไม่มีตาเดินแล้ว แล้วขาวก็ค่อยๆบีบเข้าไปเลย ถึงแม้ว่าดำมีตัวเยอะกว่า แต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ โห Stockfish คือพี่หมูไม่เคยเห็น Stockfish โดนบีบขนาดนี้มาก่อน Alpha Zero ก็ค่อยๆ นวดแล้วเห็นไหมครับ ตอนนี้บังคับให้ king เข้าไปแล้ว ถ้าดูตามคอมเนี่ย มารู้ตัวอีกที อยู่ๆ ขาวชนะแล้วจากที่หมากยังเท่ากันอยู่ มันเป็นเพราะว่าความซับซ้อนของเกมนี้มันลึกเกินไปมากกว่าที่ AI ของอันที่พี่หมูใช้อยู่ตอนนี้มาโชว์เกมเนี่ย จะเข้าใจด้วยซ้ำนะครับก็เป็นอะไรที่บ้ามากๆ หมากฝ่ายดำหรือ Stockfish ก็ได้ยอมแพ้ไปแล้ว เพราะว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเบี้ยขาว 2 ตัวจะมาเป็น queen สมมติว่าดำรอจังหวะ ขาวก็จะดันเบี้ยขึ้นมาเลย บังคับให้ดำเสียบิชอปแล้วปลายกระดานนี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม เบี้ยตัวนี้ของหมากฝ่ายขาวหยุดไม่อยู่แล้ว แมตช์ที่ผมเพิ่งโชว์ไปเมื่อกี้นี้เนี่ย เป็นเพียงหนึ่งจาก 100 เกมที่ Stockfish และ Alpha Zero ได้เล่นกันนะครับ แล้วสกอร์รวมของแมตช์นั้นเนี่ย Alpha Zero ชนะไป 28 เกม แล้วก็เสมอ Stockfish ไป 72 เกม ใช่แล้วครับ ในทั้งแมตช์ 100 เกมเนี่ย Alpha Zero ไม่ได้แพ้ Stockfish เครื่องจักรที่เก่งที่สุดในเวลานั้น แม้แต่เกมเดียวเลย แต่หลายคนก็บอกว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นแมตช์ที่ยุติธรรมเท่าไหร่ เพราะ Alpha Zero สามารถใช้ทั้งเซิร์ฟเวอร์ของ Google ได้ แต่ Stockfish ถูกฟังก์ชันเพียงอะไรที่คล้ายๆกับแล็ปท็อปเครื่องเดียวอะ่ะ มันจะไปยุติธรรมได้ยังไง เลยทำให้ใน 1 ปีถัดมาปี 2018 Stockfish กับ Alpha Zero ได้มี rematch กัน ซึ่งจะเป็น rematch 1,000 เกม แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง สกอร์รวมอะไรอย่างนี้ ยังไงไปดูกันต่อเลยครับ อ๋อ แล้วถ้าชอบหมากรุกอย่าลืม subscribe ด้วยนะครับ ในเกมนี้ Stockfish เป็นหมากฝ่ายขาวบ้าง แล้วก็เริ่มต้นด้วยเบี้ยหน้า queen หรือ D4 เหมือนเดิม โอ้โห Alpha Zero เริ่มต้นด้วย Dutch Defense ซึ่งเป็นรูปที่มนุษย์ไม่ค่อยเล่นกันเท่าไหร่ในระดับโลกแล้วตอนนี้เนื่องจากอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับหมากฝ่ายดำ แต่ Alpha Zero ไม่สนใจ ในฟอร์มที่อัปเกรด เหมือน Alpha Zero จะเล่นเสี่ยงมากขึ้น Stockfish พยายามขึ้นตัวเหนียวๆก่อน แล้วตอนนี้ทั้งสองฝั่งเอาบิชอปตัวเองให้ปลอดภัย ตอนนี้ king ทั้งคู่เข้าป้อม แล้ว Stockfish ยึดพื้นที่กลางกระดาน เกมนี้ทั้งคู่กำลังเล่นกันในทฤษฎีหมากรุกอยู่ AlphaZero ก็ขึ้นเบี้ยอาจจะเตรียมเดินม้าหรือเปล่า แล้วก็อาจจะค่อยๆ ขยายเบี้ยฝั่ง queen โอ้ตอนนี้ทั้งคู่รอเชิงกันไปกันมาก่อน แล้วตัว AlphaZero น่าจะออกฝั่ง queen จริง ๆ ด้วย Stockfish เวอร์ชันนี้ ไม่รู้เก่งขึ้นจากเวอร์ชันที่แล้วเยอะขนาดไหนนะครับ ต้องมาดูกัน ตอนนี้ AlphaZero ทิมเบี้ยทำให้ม้าและบิชอปของ Stockfish ขยับไม่ได้ Stockfish เดินบิชอปขึ้นไปธรรมดา แล้ว AlphaZero เตรียมเอาเรือมาใช้ ตอนนี้กลยุทธ์ยังดูค่อนข้างคล้ายๆกับเกมมนุษย์อยู่ AlphaZero เดินบิชอปขึ้นมาแล้ว Stockfish ทิมเบี้ยปิดพื้นที่เลยธีมที่เราจะเห็นค่อนข้างบ่อยคือ พื้นที่เป็นแทบจะทุกอย่างเลยในเกมพวกนี้ AlphaZero หลบ king หลังจากที่โดนเบี้ย Stockfish เปิดเช็ค Stockfish พยายามเดินม้าไปเกาะกลุ่มตำแหน่งสำคัญ แล้ว AlphaZero วนม้าก่อน ตอนนี้ Stockfish พยายามจี้จุดอ่อน แต่ว่าโอ้ AlphaZero เน้นความ active เอาบิชอปมาไล่ queen เลยทำให้ queen Stockfish ต้องหลบ แล้วตานี้ก็เดินม้าขึ้นมาทำให้ตอนนี้ queen กำลังผูกเบี้ยอยู่ ตำแหน่งถือว่า 0-0 นะครับ หรือว่าเท่ากันสนิทเลย ถ้าด้วยคอมปกติมอง ตอนนี้ Stockfish ทิมเบี้ยไปก่อน AlphaZero เดินเรือรอ ยังไม่มีอะไรแล้วทั้งคู่ วนตัวกันตอนนี้ ยังวนตัวกันไปก่อน แล้ว AlphaZero เริ่มเอาละ เริ่มทิมเบี้ยหน้า king ตัวเองมา อาจจะหาวิธีโจมตีม้าตัวนี้ของ Stockfish Stockfish ถอยม้าไปรอก่อน แล้ว AlphaZero เอา queen มาโถมเลย อาจจะพยายามโดดม้าขึ้นไปเพื่อโจมตีเบี้ย Stockfish ไม่ยอมพยายามเอาบิชอปมาไล่ queen ก่อนทำให้ม้าเดินไม่ได้ โอ้ AlphaZero ขังตัว Stockfish แล้วตอนนี้ แล้วเหรออยู่ๆ AlphaZero ถอย king ตัวเองลงไป อาจจะเพื่อทำให้ม้ามีทางเข้ามาในตำแหน่งเพื่อโจมตี Stockfish Stockfish โดดม้าไปป่วนก่อนแล้ว AlphaZero โดดม้าลงมาบ้าง Stockfish พยายาม ปิดเบี้ยฝั่ง king ตัวเองเพื่อความปลอดภัย แต่นี่อาจจะเป็นแผลAlphaZero ถอยม้ากลับไป อยู่ๆให้เบี้ยกินม้าได้เลย เพราะประเมินว่าจะทำให้ดำเป็นต่อ Stockfish กินม้าเข้าไปแล้ว AlphaZero เอาเบี้ยกินกลับ เพราะอาจจะต้องการคือเส้นม้าเพื่อที่จะได้มีเบี้ยเพิ่มมาโจมตี king ของหมากฝ่ายขาว เป็นกลยุทธ์ที่บ้ามากฮะแล้ว Stockfish เส้นเบี้ยกลับเพราะอาจจะเห็นว่าเป็นทางลอดเดียวที่สามารถลอดได้ ทั้งคู่เหมือนเห็น Matrix ไปเล่นหมากรุกไป อันนี้คือลึกเกินมนุษย์มาก AlphaZero เพิ่งเอาเบี้ยกินเบี้ยเข้ามา Stockfish ถอยบิชอปแล้ว AlphaZero ทิมเบี้ยมาโถมอีกเหมือนพระเจ้าตากเข้าสิง แต่ว่าพอเป็น AI ก็คือน่าจะคำนวณเอาไว้หมดแล้ว Stockfish เอาเรือพยายามมาป้องกัน checkmate แล้ว AlphaZero กินเข้าไป ซึ่งบังคับให้ Stockfish เส้นม้า เพราะไม่งั้น AlphaZero จะทิมเบี้ยขึ้นมาตรงๆเลย แล้วก็เอา queen มา checkmate สมมติพยายามหลบเรือ AlphaZero ก็จะทิมแบบนี้แล้วก็ในอีก 21 ตาจะเป็น checkmate โคตรบ้า ในเกมพอ Stockfish เอาม้าตัดเบี้ยเข้ามา AlphaZero กินกลับเลยกำลังโจมตี queen แต่ Stockfish ไม่ถอย queen ด้วยตัดสินใจเอาเรือมาโจมตี queen AlphaZero แทน อันนี้มันใช่เกมหมากรุกอยู่หรือเปล่าเนี่ย แล้ว AlphaZero มีแค่ตาเดียวเท่านั้นในตำแหน่งนี้ที่สามารถเดินได้แล้วยังเป็นต่ออยู่ ถ้าเดินตาอื่นอะไรก็ช่างจะแพ้ Stockfish หมดเลย แต่ AlphaZero ก็เห็นอีกแล้ว โดยการเอาบิชอปมาเส้นให้ Stockfish กินได้ โอ้ผมจะไม่พยายามอธิบายตานี้ด้วยซ้ำมันลึกเกินมนุษย์ไปเยอะมาก Stockfish เอาเรือกินบิชอป AlphaZero แล้ว AlphaZero เส้น queen เลย เพราะว่าเขาจะได้เอาม้ากิน queen Stockfish กลับ โอ้โห แล้วตอนนี้ก็เข้าสู่ปลายกระดานที่ AlphaZero มีเรือสู้กับบิชอปกับม้าของ Stockfish AlphaZero เริ่มสวนก่อน โดยการเอาบิชอปกินเบี้ยกำลังเช็ค king Stockfish Stockfish พยายามปิดแล้วเหนียวไว้ก่อน พอทั้งคู่แลกบิชอปกันออกไปตัวหนึ่ง ตอนนี้กลยุทธ์ล้ำมากคือ AlphaZero ค่อยๆ พยายามเอา king บีบ ต้องมาดูกันว่าจะเอาเรือตัวมุมมาใช้ยังไงโอ้หลังจากที่ทั้งคู่ เดินตัวเซตทรงกันไปก่อน AlphaZero เริ่มเอาเรือมาโจมตีตัวหมาก Stockfish ละ ถ้าเป็นหมากนี้มนุษย์เล่นเนี่ย โอกาสแพ้ชนะกันมันยังถือว่ายาก เพราะว่าดำมีเรือเนาะ แต่พอขาวมีม้ากับบิชอปม้ากับบิชอปโดยปกติจะดีกว่าเรือหนึ่งลำ แต่ไม่ต้องเป็นห่วง AlphaZero เพราะ AlphaZero ไม่รู้คิดอะไรอยู่แต่เห็นลึกมากจริงๆ ตอนนี้ก็เดินเรือลำหนึ่งขึ้นมาก่อน เพื่ออาจจะซ้อนเรือในอนาคตหรือเปล่า Stockfish พยายามเอาม้าไปป่วน แล้วช็อตนี้เนี่ย AlphaZero บังคับให้ Stockfish แลกเรือเลย Stockfish ยอมกินเข้ามาแล้วตอนนี้เนี่ย AlphaZero เบี้ยกินกลับ ในตำแหน่งนี้ AlphaZero มีเบี้ยเยอะกว่า Stockfish 1 ตัว แต่ในภาคปฏิบัติมันยากมาก ต้องมาดูกันว่า AlphaZero จะหาวิธีเจาะเข้ามาในตำแหน่งได้หรือเปล่า Stockfish พยายาม set barrier แล้ว AlphaZero เริ่มเอาเบี้ยตีเข้ามาจริง ๆ ด้วย อันนี้เป็นการเดิน endgame แบบโอ้โห โหดมาก แล้ว AlphaZero ค่อยๆ พยายามเอาเรือมาล้วงเบี้ย 2 ตัวนี้ที่เป็นจุดอ่อนของ Stockfish พอ Stockfish รู้ก็จะพยายามหาวิธีสวน แต่ AlphaZero เห็นหมดเลย Stockfish พยายามเอาบิชอปมา เรียกว่าป้องกันฝั่ง queen ทำให้เบี้ยไม่หลุด แต่ AlphaZero ยังไม่รีบกิน ค่อยๆ เดิน king ไปไล่ม้าก่อน แล้วก็เดิน king เข้ามา เพราะ AlphaZero เข้าใจว่านี่เป็นจังหวะเดินฟรี ไม่มีอะไรที่ Stockfish จะสามารถทำได้ แล้ว AlphaZero เริ่มปิดตำแหน่ง โอ้แล้วหลังจากที่ Stockfish พยายามปิดตำแหน่งเรื่อยๆ AlphaZero ก็ค่อยๆ กินเบี้ยเข้าไป แล้วคือด้วยการมองเห็นที่ลึกมากนะ เพราะว่าพวกการเดินแบบนี้คือ perfection อยู่ละ ถึงแม้ Stockfish จะได้แลกเบี้ยคืนบ้าง แต่ตอนนี้ AlphaZero มี pass pawn หรือเบี้ยที่สามารถกลายมาเป็น queen ได้ แล้วถึงแม้ Stockfish จะพยายามยื้อยังไงเนี่ย ในตำแหน่งนี้บอท Stockfish ตัดสินใจยอมแพ้ไปเพราะว่าสู้ไม่ไหว ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังเหลือม้ากับบิชอปอยู่ แต่ในอีกไม่กี่ตา Alpha Zero จะหาวิธีไล่บิชอปตัวนี้ได้ แล้วผลสุดท้ายจะได้กินเบี้ยตัวนี้ฟรีที่ผมไฮไลท์อยู่เนาะ แล้วก็เอาเบี้ย 3 ตัวเนี่ยดันมาเป็น queen พอ Stockfish เห็นอย่างนี้ปุ๊บว่า Alpha Zero สามารถบังคับชนะได้แล้วจากตำแหน่งนี้ ก็เลยตัดสินใจยอมแพ้ไป โอ้ก็ไม่รู้ว่า Alpha Zero เจอเหลี่ยมบุกแบบนั้นไปได้ยังไง โคตรโหด คือสิ่งที่ผมรู้สึกนะ คือ Stockfish เนี่ย คงเห็นทุกอย่างที่ Alpha Zero เห็นแหละ แต่ Alpha Zero แค่อาจจะเห็นไกลกว่า แล้วมีความเข้าใจด้านพื้นที่ หรือว่า Space Advantage ที่ดีกว่า จาก 1,000 เกมที่ทั้ง Stockfish และ Alpha Zero เล่นกันเนี่ย Alpha Zero สามารถชนะไปได้ 155 เกม เสมอกับ Stockfish ไป 839 เกม แล้วก็แพ้ Stockfish ไป 6 เกม รอบนี้ Stockfish สามารถเอาชนะ Alpha Zero ไปได้นะครับ จากทั้งหมด 1,000 เกม แต่ภาพรวมคือสู้ Alpha Zero ไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดในเชิง skill ความโหด เพื่อนๆ คิดเห็นยังไงกันกับการเจอกันครั้งนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจเรียนหมากรุกอย่าลืม Tiger Den Chess Academy ถ้ายังไงขอบคุณทุกๆ คนที่รับชมวิดีโอนะครับ บ๊ายบายอ๋อแล้วก็มีคลิปอะไรให้ทำก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ